ทีนี้นะเรามาดูเรื่องต่อไปนี่ผมฝากไว้แล้วนะเรื่องต่อไปที่ถามกันเยอะเหลือเกิน ถามกันโอ้โห ถามว่าเด็กน้องๆนักศึกษาเนี่ย ชูสามนิ้วเนี่ย ชูทำไมทั้งประเทศ นักเรียนชูสามนิ้วอ่าผมถามแฟนเพจพันกว่าคน ชูทำไมทั้งประเทศ นะ สัญลักษณ์นี้นะครับ เป็นสัญลักษณ์เพื่อนะทวงทวงถามความเป็นประชาธิปไตย มันมีความหมายสามนิ้วคือสามข้อนี่มันมีความหมาย มวลรวมไม่ต้องเข้าใจยาก เรียกร้องประชาธิปไตย ประเด็นคือถ้าไม่ให้น้องๆนิสิตนักศึกษาชูสามนิ้วเนี่ยจะให้ชูนกหวีดเหมือนกปปสปีห้าเจ็ดแหละครับที่ชูนกหวีดแม้กระทั่งมีนกหวีดทองคำซะด้วยซ้ำจะให้เขาชูนกหวีดเหรอครับ โอ้ยมีกันโอ้สุดยอดโอ้แต่ละตัวแต่ละคนโดยเฉพาะรัฐมนตรีศึกษาธิการนี่บทบาทดีเหลือเกินไอ้คุณณัฐพลเนี่ย ชูนกหวีดแล้วได้นกหวีดทองคำไปแล้วมั้ง นะ วันนี้จะไม่ให้น้องๆนิสิตนักศึกษาชูหน้าเสาธงสามนิ้วอย่างเงี้ยจะให้เขาชูนกหวีดใช่ไหมเอาอย่างนั้นใช่ไหม ฮะคุณก็ต้องอย่าลืมสิครับว่าคุณก็เคยชูนกหวีดมา แล้วเนี่ยสัญลักษณ์ทั่วทั่วโลกก็คือสัญลักษณ์แห่งความเป็นประชาธิปไตยถามหาความ เป็นประชาธิปไตย ประเด็นคือมันแค่นี้ วันนี้นะครับคุณณัฐพลเคยเป็นนกหวีดเก่ากปปสเก่าสะท้อนให้เห็นอย่างชัดเจนครับในฐานะที่ตัวเองดูดูแลนะกระทรวงศึกษาธิการดูแลลูกๆทั้งหลายของตัวเอง ก็พูดกันง่ายๆเปรียบเสมือนน้องๆนิสิตนักศึกษาประชาชนน้องๆนักเรียนก็คือลูกๆของคุณณัฐพลแต่วันนี้นะครับข่าวมันออกมาคุณณัฐพล ไปให้สัมภาษณ์สื่อในฐานะตัวเองเป็นรัฐมนตรีศึกษาธิการบอกว่า ถ้าลูกๆของตัวเองที่เป็นน้องๆนิสิตนักศึกษาหรือนักเรียนเนี่ยนะครับทำผิดอะไรให้ตำรวจเข้าไปจับในโรงเรียนได้เลยมันใช้ได้ที่ไหนล่ะครับคุณณัฐพลคุณต้องดูคุณต้องรู้ว่าตอนนี้คุณอยู่ตรงไหนนะ ตอนนี้คุณเป็นรัฐมนตรีศึกษาธิการนะแต่คุณกำลังจะให้ตำรวจไปจับลูกๆของคุณนะ คุณต้องเข้าใจนะ ว่าไปจับในโรงเรียนนั่นคือสถานศึกษานะ คุณกำลังจะให้ ตำรวจเข้าไปจับเยาวชนนะเข้าไปจับ น้องๆนิสิตนักศึกษาหรือนักเรียนที่ทำผิดในโรงเรียนนะคุณชี้นำนะแล้วคุณบอกด้วยนะว่าไม่ผิดกฎหมาย คุณเป็นพ่อภาษาอะไรล่ะครับ คุณเป็นพ่อบ้านภาษาอะไร คุณเป็นรัฐมนตรีศึกษาธิการคุณคุณเปิดช่องให้คนอื่นมาทำร้ายลูกคุณน่ะ แล้ววันนี้คุณควรจะเป็นรัฐมนตรีศึกษาธิการอยู่ไหม ผมขอให้ประชาชนนะวันนี้นะฟังผมดีๆนะครับโดยเฉพาะน้องนิสิตนักศึกษานะครับฟังผมให้แน่นๆเลย แล้วน้องๆทุกๆโรงเรียนทั่วประเทศนะครับ บอยคอตประท้วงให้ณัฐพลออกจากรัฐมนตรีศึกษาธิการไปเลยครับเพราะเป็นพ่อบ้านแต่กลับให้คนอื่นมาทำร้ายลูกตัวเองมาทำร้ายน้องนักเรียน มาจับกุม ถามว่าวันนี้เขาออกความคิดเรียกร้องประชาธิปไตยมันเป็นสิ่งที่เขาชอบทำเขาไม่ได้ไปฆ่าคนเขาไม่ได้ปล้นจี้ เขาไม่ได้ทำอะไรที่ผิดกฎหมาย นะครับแต่คุณเป็นพ่อเขาเป็นรัฐมนตรีศึกษาธิการกลับเปิดช่องให้ตำรวจเนี่ยนะครับเขาไปจับลูกของตัวเองในโรงเรียน มันควรที่จะมานั่งเป็นรัฐมนตรีศึกษาธิการหรือไม่ คิดดูเอาเองนะครับ น้องๆนิสิตนักศึกษาฟังพี่สิรวิทย์ไว้แชร์ยาวครับแชร์ยาวๆเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้คุณเป็นพ่อบ้านคุณทำตัวไม่เหมาะสมที่จะเป็นรัฐมนตรีศึกษาธิการเลย ไม่มีคุณสมบัติมาตั้งแต่เริ่มแรกแล้วเพราะคุณลากนกหวีดเข้ามาเพื่อที่จะมานั่งเป็นรัฐมนตรีศึกษาธิการไม่ได้มาจากความรู้ความสามารถไม่ได้มาจากอะไรเลย คุณเป็นใครคุณเป็นนักธุรกิจคุณเป็นคนมีเงินผมเข้าใจแต่จะมานั่งเป็นพ่อบ้าน มาดูแลศึกษาธิการมาดูแลกระทรวงที่เป็นมันสมอง เป็นกำลัง นะเป็นขุมพลังของมันสมองของประเทศผลิตน้องๆนิสิตนักศึกษาผลิตประชาชนคนรุ่นใหม่ป้อน เข้าสู่ระบบเพื่อมาพัฒนาประเทศแต่คุณเองเป็นหัวเป็นรัฐมนตรีคุณกลับมีความคิดแค่นี้ ที่จะทำร้ายลูกของตัวเองเนี่ยมันควรมาเป็นรัฐมนตรีศึกษาธิการหรือไม่คิดดูครับคิดดูวันนี้คิดดูเลย ผมบอกได้เลยนะครับ ร่วมกันเลยครับน้องๆนิสิตนักศึกษาทั้งประเทศนะครับไม่เอารัฐมนตรีศึกษาธิการคนนี้อย่าให้มันมานั่งนะถ้ามันมีความคิดทัศนคติแค่นี้อย่าให้มันมานั่งเป็นรัฐมนตรีอย่าให้มันมันเป็นพ่อบ้าน ให้มันไปดูแลกระทรวงอื่นกระทรวงไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ศึกษาธิการ นะพ่อแม่พี่น้องเชื่อผมนะครับ นะเพราะผมคิดแล้วคนคนนี้ไม่มีคุณสมบัติเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ อ่าอันนี้คือเรื่องที่จะเอามาฝากเป็นเรื่องที่สองที่สามแล้วนะฮะอ่าเพราะฉะนั้น ผมจะพยายามนะขมวดข่าวต่างๆที่ออกมาเพราะวันนี้นะข่าวต่างๆโดนปิดช่องทางการสื่อสารทั้งหมดเลยครับ ช่องหลักๆเนี่ยนะข่าวที่ไม่นำเสนอคุณดูดิข่าวนำเสนอข่าวอะไรคุณดูสิครับ เห็นไหมพี่น้องเห็นไหม ข่าวนำเสนออะไรอ่ะเดี๋ยวผมให้ดู เนี่ยครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหม ข่าวแฟนคลับเฮลั่นลุงพลกินตีนไก่แล้วโอ้โห ชาวบ้านเขาจะเป็นจะตายจะเกิดรัฐประหารยึดอำนาจกันสื่อบางสื่อสื่อหลัก แฟนคลับ ลุงพลแห่ โอ้โหสะพรึงลุงพลกินตีนไก่แล้ว ละเหี่ยใจเหลือเกินครับพอเห็นข่าวนี้แบบโอ้โหรับอะไร คือผมกำลังถามว่าสื่อมันหายไปไหนหมดอ่าเอาก็จริงๆตัดสัญญาณสื่อตัดช่องทางทุกสิ่งทุกอย่าง และแม้กระทั่งอันนี้ครับเห็นไหม พี่น้องเห็นไหม ลุงตู่ลุงตู่ออกมาก็ไม่เข้าใจโลกนะหันหลังให้กับประชาชนแล้วลุงตู่ก็บอกว่า เฮ้ย ชี้นักศึกษาที่ชุมนุมอ่ะมันซ้ำเติมเศรษฐกิจให้แย่ขึ้นเนี่ยทุกคนเห็นด้วยไหมลุงตู่บอกว่าเนี่ยที่เศรษฐกิจแย่เนี่ยนะครับโทษไปที่กลุ่มน้องๆนิสิตนักศึกษาที่ออกมา ออกมาประท้วงเนี่ย บอกว่าเนี่ยที่เศรษฐกิจมันแย่อย่างเงี้ยก็เพราะน้องๆนิสิตนักศึกษานะเห็นไหมลุงตู่พยายามทำทุกวิถีทางพยายามกอบกู้กู้แล้วกู้อีกกู้แล้วกู้อีกกู้แล้วกู้อีกกู้จนโอ้โหกู้จน จนไม่มีให้กู้อ่ะเนี่ยเห็นไหม โอ้โหหลายกอเหลือเกินนะครับสำหรับประยุทธ์เนี่ยฮะ ทั้งผมจะไล่หนึ่งกู้ กู้ดะรัฐบาลชุดนี้สองกอไก่นะกอโกงครับโกงทั้ง ตกโกงทั้งนี่เลยโกง โกงทั้งองคาพยพเลย แล้วมีแต่กอไก่ครับใครคิดกอไก่ได้มากกว่านี้คิดเลยฮะยาวๆเลยแล้ววันนี้ลุงตู่ยังออกมาโทษนู่นโทษนี่โทษน้องๆนิสิตนักศึกษาบอกว่าเศรษฐกิจที่มันได้ตกต่ำขนาดนี้เนี่ยเป็นปัญหาของประเทศเนี่ยเกิดจากการชุมนุม ชัดเจนนะครับชัดเจนแล้วเนี่ยที่ผมบอกว่าเป็นพ่อบ้านนะ นะคุณเห็นไหมเป็นพ่อบ้านแท้ๆนะเป็นรัฐมนตรีศึกษาธิการนะคุณดูนะถามว่านักเรียนที่แสดงสัญลักษณ์ชูสามนิ้วเป็นการแสดงเป็นการแสดงออกทางด้านการเมืองที่ไม่เหมาะสมคุณดูสิครับแล้วทีไอ้รัฐมนตรีคนนี้เนี่ย ที่มาจากการเป่านกหวีดเนี่ยมันคาบนกหวีดมาล่ะครับมันคาบนกหวีดอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูภาพชัดๆนะ นะเดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ด้วยกันก่อนนะครับ อ่า นะฮะที่ออกมาคาบนกหวีดตัวเองแล้ววันนี้มาตั้งนะตั้งป้อมว่า เนี่ยลูกบ้านของตัวเองเนี่ยนะ ออกมาแสดงสัญลักษณ์สามนิ้วเนี่ยมันไม่เหมาะสมเออมันไม่เหมาะสม นะฮะเดี๋ยวสักสักครู่สักครู่นะ เดี๋ยวผมจะให้ดู นะครับ นะ ภาพนี่มันสวยงามเหลือเกิน นะฮะ นะครับ อ่า นะครับ คาบนกหวีดคนคาบนกหวีด ออกมาคาบนกหวีด เดี๋ยวสักครู่หนึ่ง ชุบ นะฮะ เห็นไหมครับพี่น้องเห็นไหมครับ อันนี้นะครับรัฐมนตรีศึกษาธิการคนปัจจุบันนะครับ มาติงน้องๆนิสิตนักศึกษาว่าชูสามนิ้วทำไม นะครับ เห็นไหมครับอดีตท่านเคยทำอะไรมา เห็นไหมครับคุณณัฐณัฐพลสุวรรณประทีปรัฐมนตรีศึกษาธิการที่ออกมาจะแจ้งความให้ทุกคนเนี่ยให้ตำรวจเนี่ยเข้าไปจับลูกหลานของตัวเองได้ในโรงเรียนดูที่ครับคาบนกหวีดเห็นไหมครับนกหวีดนะฮะเห็นไหมฮะนี่ฮะคนนี้แหละฮะหน้าตาของรัฐมนตรีของพวกเรานะครับ อย่าใช้ของพวกเราเลยกระดากปากมากเลยรัฐมนตรีศึกษาธิการปัจจุบันเนี่ยครับเห็นไหมฮะคาบนกหวีดเห็นไหมฮะ นะมือยังหลักฐานทนโทษเลยฮะ หาดูได้เลยนะครับในโลกโซเชียลเนี่ยณัฐพลสุวรรณประทีปเห็นไหมครับกปปสก้าวสู่การเป็นรัฐมนตรีศึกษาธิการแล้ววันนี้มาตั้งคำถามกับน้องๆนิสิตนักศึกษาว่า เฮ้ยชูสามนิ้วเนี่ยมันไม่เหมาะสมนะคุณดูสิครับ ที่เหลือพี่น้องทุกคนกลับไปคิดกันเอง <laughs> ว่าเหมาะสมกันไหม นะฮะ ความต่ำตมตรงนี้เนี่ยฮะมันไม่ควรจะเกิดขึ้นมันไม่ควรจะมีในฐานะเป็นรัฐมนตรีศึกษาธิการเออนะอันนี้คืออีกเรื่องหนึ่งที่เอามาฝาก นะครับอีกเรื่องหนึ่งที่เอามาฝาก ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะเข้ามาแล้วก็ช่วยกันแชร์หน่อยนะครับนะถ้าสิ่งที่ผมเอามาพูดเป็นประโยชน์นะกับพ่อแม่พี่น้องทุกคนก็ช่วยกันแชร์ยาวๆวันนี้สื่อไม่จับอะไรละสื่อช่องหลักๆก็ลุงพลลุงพลเปิดทริปนะไปเที่ยวกกอกสามวันสามคืนมีน้ำมีเบี้ยเลี้ยงไอ้มีน้ำมีอาหารให้นะนะสื่อก็ประโคมกันสื่อช่องหลักคุณดูสิครับนะดูสิฮะ นะครับเนี่ย น้องชมวงน้องน้องชมพู่เขาไม่ไม่นำเสนอการเมืองเลยนะครับไม่นำเสนอการเมืองเลย เนี่ยฮะ